คอยมานานเลยนะคะเนี่ยกว่าจะมีวันนี้ ก็ดีใจค่ะดีใจมากๆเลยถ้าได้เจอลูกหลานแล้วก็ได้เจอทุกๆคน ที่ อยากเจอ
จริงๆภาพยนตร์เรื่องหลานม่าสำหรับยายแต๋วเป็นไงมันความรู้สึกของเราหลังหลังจากที่ได้เป็นตัวแสดงในเรื่องนี้
ก็ เหมือนเราถ่ายทอดความรู้สึกของ คนแก่คนหนึ่ง ให้กับ ทุกๆคนลูกหลานหรือว่ารุ่นราวคราวเดียวกับเราได้รับรู้ว่าความรู้สึกของคน วัยชราอย่างอาม่าเนี่ย เป็นต้องการอะไรอยากได้อะไรเขาก็คือ
อย่างบทอาม่าสำหรับยายแต๋วเป็นไง มันยากไหมครับกว่าจะถึงความรู้สึกอันนี้
ยากค่ะ ที่ยากเพราะว่า มันคนละ คนละรูปแบบกันเลย เพราะอย่างอาม่าแต๋วนี่ เป็นอีกแบบหนึ่งคือสนุกสนานร่าเริงชอบเล่นชอบอะไรกับลูกกับหลาน แต่อาม่าเม่งจูนี่ เป็นคนที่รักก็บอกไม่ได้ ไม่ชอบก็บอกไม่ได้ หรือว่ามีความรู้สึกอะไรเราก็ไม่บอกบอกไม่ได้อะ มันเก็บอยู่ในใจ
มันก็เลยต่างจาก
แต่วันนี้ สามารถอาม่าจะบอกบอกได้ทุกคน
อืม
ให้เข้าไปดูในโรง
อ่ะงั้นต้องไปที่พัดหน่อยเลยครับผมในฐานะผู้กำกับเป็นไงฮะกับอาม่ากับยายแต๋ว
กับยายแต๋วครับ
อ่าฮะ
ยายแต๋วเป็นนักแสดงที่มีพรสวรรค์ที่สุดคนหนึ่งที่ผมเคยร่วมงานด้วยครับ แล้วก็ดีใจมากที่ได้ร่วมงานกับยายครับ แล้วก็ ก็จริงๆก็ จริงๆผมดีใจที่ร่วมงานกับทุกคนนะ แต่ว่าถ้าพูดถึงยายอ่ะ
เกริ่นนำต้องเกริ่นนำก่อน
เธอต้องเกริ่นนำก่อน
เดี๋ยวน้อยใจ
เป็นครอบครัวไงมัน conflict เยอะ
ครับ
ครับ ก็ แล้วก็จริงๆพอผมตัดต่อเสร็จอะไรเงี้ยได้เห็นผลลัพธ์ ของยายอยู่บนจออ่ะ ก็เลยอยากให้ทุกคนได้เห็นแล้วอ่ะครับ
ถ้าจริงๆแล้วหนังเรื่องนี้มันต้องการจะสื่อสารอะไรกับคนดูหลานม่าอยากจะบอกอะไรกับคนดูในในฐานะผู้กำกับ
ครับมันยากมากเลยผมจะ หมายถึงว่าเพราะว่า เพราะว่าผมใช้เวลานานในการที่ทำให้มันแบบไม่สามารถพูดออกมาได้ด้วยคำคำเดียวว่าหนังจะพูดเรื่องอะไร แต่จริงๆอาจจะพูดได้แค่ว่าในฐานะผมที่เป็นแบบคนทำหนังอะไรเงี้ยผมจะมองว่าตัวเองเป็นคนทำหนังเป็น filmmaker อะไรครับ ผมรู้สึกว่าผมมีหน้าที่ที่ดีที่สุดในการทำให้ story เรื่องเนี้ยที่ผมเขียนขึ้นมากับคนเขียนบทแล้วก็พัฒนาโปรดิวเซอร์อ่ะมันมันสามารถแบบ ถูกพูดออกไปด้วย skill ของคนทำหนังที่ทำให้คนดูสามารถเข้าใจมันในแบบของตัวเองได้ ก็คิดว่าอันนั้นเป็นหัวใจของเรื่องนี้
พอได้ casting กลุ่มนักแสดงกลุ่มนี้มาเป็นไงบ้าง ยากไหมกว่าจะได้มาให้ได้ตรงกับบทที่เราต้องการตัว
เพราะผมก็ยัง จริงๆยากไหมก็ ตอนที่ผมรู้สึกยากสุดคือตอนที่โทรหาพี่ดูครั้งแรก
อ่า
จริงเหรอ
มันตื่นเอ้ยตอนนั้นผมตื่นเต้นมากเลยตื่นเต้นเพราะว่าไม่เคยทำงานกับพี่ดูแล้วก็รู้สึกว่า เขาจะยังไงวะอะไรเงี้ยแล้วผมเพิ่งทำสคริปต์เสร็จแล้วผมต้องเขียนผมต้องเล่ามันในมุมของกูเคียงเป็นครั้งแรกฮะ
ครับ
แล้วพี่ดูก็แบบว่ารับสายผมพี่ดูก็เป็น feel แบบเออเออ เออ
ไปต่อไม่ถูกใช่ไหมไปต่อไม่ถูก
ผมก็แบบยังไงดีอะไรเงี้ยจนกระทั่งพอจบปุ๊บก็รู้สึกว่าพี่ดูเขามีท่าทีที่คลายแล้วก็แล้วก็บอกพี่พี่ดูบอกผมคำนึงว่า พี่ดูดีใจที่มีคนบันทึกเรื่องแบบนี้เอาไว้เป็นภาพยนตร์ผมก็รู้สึกว่าคนนี้แหละผมอยากร่วมงานด้วยครับ
อ่ะงั้นต้องพี่ดูแล้วล่ะครับผม
ครับ
ตัดสินใจเลยเราก็โทรไป
ผมคิดว่าผมน่าจะพูดมากกว่าเออนะ
อ่ะ
ก็ก็พอฟังสิ่งที่เขาเล่ามาผมว่า เมื่อเมื่อการเวลามันเปลี่ยนไปเทียบจากตัวเองตอนผมเป็นเด็กเนี่ยบรรยากาศการอยู่แบบครอบครัวขนาดใหญ่ที่มี สมัยใหม่จะเป็นแค่พ่อแม่ลูก หรือบางทีก็เป็นพ่อแม่แล้วไม่มีลูกด้วยหรืออะไรอย่างเงี้ย จำนวนครอบครัวที่อยู่แบบลุงป้าน้าอาย่ายาย มันจะค่อยๆน้อยลงตามตามความคิดของผมก็แต่ว่ามันไม่ได้แปลว่ามันมันดีหรือมันไม่ดีแต่ว่าในบางอย่างที่มันมีคุณค่าสำคัญเช่นความรู้ในรุ่นนี้มันไม่ได้ถูกถ่ายทอด ความรู้สึกแบบนี้มันไม่ได้ถูกถ่ายทอดเพราะว่ามันจะเหลือแต่คนรุ่นเดียวกันแล้วก็คิดอะไรไปในทางเดียวกันแต่ในขณะเดียวกันการอยู่ที่ที่มีวัยแตกต่างมันมันน่าจะมีความละมุนของชีวิต ที่ที่มีคุณค่าแล้วก็ดีใจว่ามันถูกบันทึกไว้เป็นภาพยนตร์คนคนหลังๆเขาก็จะได้ดูว่าการอยู่แบบนั้นมันก็มีอีกความรู้สึกหนึ่งที่ที่น่าสนใจ
หนังเรื่องนี้มันซ่อนอะไรไว้บ้างอะพี่ดูมันถึงเดียวกันพี่อยู่ก็มันมีคุณค่ามาก
อีกไม่เกินชั่วโมงกว่าเนี่ยคุณจะได้รู้แล้วว่ามัน จริง
เออ
คือ spoil อะไรไม่ได้เลย
ๆใช่ เดี๋ยวเดี๋ยวรู้ครับเดี๋ยวรู้อีกไม่นานเนี่ยครับ นะ
อ่ะงั้นก็ไปไปทางคุณหลานไง
อ่ะคุณหลาน
บิวกิ้นเป็นไงฮะกับบทนี้สำหรับเรา
ครับ
กดดันเครียด เอ็ม
อ๋อครับ
บทหลานบทบทคุณเอ็ม
ก็จริงๆจริงๆก็ผมว่ามันมันก็มีอะไรหลายๆอย่างที่มันใกล้ตัวนะฮะหมายถึงว่าด้วยด้วยวัฒนธรรมของความเป็นครอบครัวคนจีนการอยู่กันแบบเป็นหมู่คณะอะไรอย่างเงี้ยจริงๆแล้วค่อนข้างค่อนข้างแบบเข้าใจแล้วก็หมายถึงว่าดีใจที่หมายถึงว่า มันเหมือนเป็น เป็นสารคดีคนไทยเชื้อสายจีนนะฮะแบบที่บ้านคุณพ่อคุณแม่ผมเขาก็จะแบบ ตื่นเต้นกับหนังเรื่องนี้ดีใจกับหนังเรื่องนี้อะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็รู้สึกว่า เออดีใจที่ที่หนังเรื่องแรกของเรากับการร่วมงานกับกับ จี ดี เอช ด้วยอะไรอย่างเงี้ยเป็นเป็นเรื่องที่เล่าถึงเรื่องนี้อะไรอย่างเงี้ยแต่หมายถึงว่าเรื่องของความ ความยากอะไรเงี้ยผมว่าจริงๆแล้วมันเป็นเรื่องของ วิธีการโดยโดยโดยภาพใหญ่มากกว่าอะไรเงี้ยในในวิธีการแบบที่พี่พัฒน์เขาพยายามจะเล่าหนังเรื่องนี้ออกมาการจูนหาเส้นแรกนี้ให้เจออะไรเงี้ยผมว่ามันเป็นสิ่งที่ที่น่าจะยากที่สุดแล้วสำหรับผมเลยนอกนั้นมันจะเป็นรายละเอียดเล็กๆน้อยๆที่ ที่มันไปหากันที่หน้าเซตอะไรเงี้ยมากกว่า แล้วก็ทำงานกับพี่ดูก็เป็นความท้าทายฮะ
เนอะ
เพราะพี่ดูก็ชอบแกล้งครับ แกล้งผมตลอดเลย
ตัวเองไม่แกล้งใคร
นี่
ไม่แกล้งเลยครับ
เลย
เดี๋ยวๆเขาเป็นนักข่าวเขาไม่ได้ไม่มีข้อมูลอะไรเลยนะเว้ย
อ๋อ
เขาคงได้ยินมาจากในกองอ่ะ
อ๋อ อ๋อ
เออว่าโดนใครโดนมั่งอ่ะ
โอ้โหแกล้งผมตลอดเลย
จริงๆมัน
เอาตูตูเป็นไงบ้างฮะตู
เอาตัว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 ตัว
ค่ะ
เป็นไงบ้าง
ครับเป็นรู้สึกไงบ้างครับ
ก็ดีใจค่ะ เป็นหนังเรื่องแรกเหมือนกัน ทั้งตูบิวกิ้นพี่พัดแม่แต๋วเลยเป็นแบบเรื่องแรกด้วยกันหมดเลยค่ะ ก็ตื่นเต้นแล้วก็ดีใจมากๆที่ได้มาร่วมงานกับ จี ดี เอช ค่ะ แล้วก็บทก็เป็นบทที่ค่อนข้างไกลตัวนิดนึงค่ะ แต่ก็ท้าทายแล้วก็ดีใจมากที่ได้มีโอกาสมาร่วมงานกับทุกคน
แต่บทของตูเหมือนเป็นตัวจุดประกายให้
ใช่เป็นเป็น
ให้เอ็มเขามีความรู้สึกว่าเออเขามีมีสิ่งต้องต้องสิ่งบางอย่าง
เป็นตัวต้นเรื่องแล้วกัน ถ้าไม่มี
เป็นเรื่อง
ถ้าไม่มีมุ้ยก็คือไม่มีเรื่องนี้เกิดขึ้น ใช่ ก็คือเป็นตัวจุดประกายให้เอ็มแบบตัดสินใจมาดูแลอาม่า
มาใกล้ๆพี่เผือกครับ
ครับผม
บทของเราไม่ธรรมดาเหมือนกัน
ครับ
เป็นไงบ้างพี่เผือกกับเรื่องนี้
ก็เรื่องนี้พอพอมา cast นะครับ ก็ตั้งใจมากเพราะว่าพอมันเป็นเรื่องราวของครอบครัวที่มีเชื้อสายจีนนะครับ เราก็อยากเล่นเพราะว่าเราก็ เราก็เป็นคนหนึ่งเหมือนกัน แล้วก็จริงๆพัดพอพอ cast ผ่านแล้วเรื่องใหญ่อีกเรื่องหนึ่งคือ ต้องพยายามทำให้ตัวเองโทรมโทรมขึ้นครับ ไม่ดูไม่มีทรง ดูไม่มีอาชีพการงานอะไรอย่างเงี้ยฮะ ก็เลยต้องไปทำตัวเองให้ให้มันกลังขึ้นอย่างเงี้ยฮะ ไว้หนวดไว้เคราปล่อยผมงอกปล่อยตัวอ้วนเหละอะไรเงี้ยครับ ให้มันให้มันสมบทบาทหน่อย ไม่งั้นเดี๋ยวจะหล่อเกินบิวกิ้น
แต่เราก็ต้องเปลี่ยนตัวเองเยอะเหมือนกันพี่เผือกเพื่อให้ให้สมกับบทบาท
ก็ผมว่าเปลี่ยนง่ายดีครับ ก็คือไม่ต้องมาระมัดระวังอะไรกับชีวิตการกินการอะไรอย่างเงี้ยครับ อยากทำอะไรก็ทำกิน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 ให้มันลงพุงเยอะๆอะไรอย่างเงี้ย สนุกครับ
ทุนมากๆค่ะ
ครับ
เจีย
ว่าไงคะ
เป็นไงบ้างกับเรื่องนี้ครับ
ก็คือเจไม่ได้เล่นหนังมาประมาณเจ็ดปีแล้วค่ะ เรื่องล่าสุดที่เล่นได้จริงๆ คือไปรับเชิญของฉลาดแกมโกงนิดหน่อย เพราะฉะนั้นพัดนึกถึงเนี่ยคือสุดยอดแล้ว เพราะว่าเจอยู่ที่อังกฤษนะคะ เจก็ตั้งใจมาเล่นเรื่องนี้โดยเฉพาะ เขาส่ง reference หน้าตามาให้เจเอาเลย เพราะว่าโอเค เป็นคนจีนน่ะแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่ละนะคะ แล้วก็เจเองก็เพิ่งเสียคุณแม่ไปไม่นาน มันก็จะมีอยู่ในอยู่ในธีมอะไรแบบนั้นนะคะ แต่ว่าพอส่ง reference ว่าหน้าตาจะเป็นอย่างนี้ costume เป็นอย่างนี้เจเอาเลย เพราะว่าในฐานะนักแสดงถึงแม้จะเป็นนักแสดงพาร์ทไทม์นักแสดงแบบบางเวลาเนี่ย เจว่าเราอยากเล่นบทที่มันหลากหลายอะค่ะ ที่มันแตกต่าง เพราะฉะนั้นเอาจะโซมยังไงมาเลยเต็มที่ แล้วก็มาเจอ cast เนี้ยค่ะ คือสุดยอดอะให้บินมาไกลกว่านี้ก็มาค่ะเขามันน่ารักจริงๆ
ต้องมาเล่นเป็นแม่ของเจ้าเอ็มเป็นไงบ้างครับ
คือจริงๆจะมีความรู้สึกว่าจะโชคดีนะ คือ วันหนึ่งอยู่ที่อังกฤษแล้วแล้วแล้วก็มาเป็นแม่ของแบบซูเปอร์สตาร์อะไรเงี้ย
ซุปเปอร์ไซที่โดนพี่ดูแกล้งตลอดเลยนะพี่
เอาอีกแล้วแต่ว่า
พี่ดูแกล้งผมตลอดเลยอ่ะ
แต่เจอเขาครั้งแรกเนี่ยค่ะเขาไม่ได้มีอารมณ์อย่างนั้นเลย ตอนที่เจเจอเขาที่เวิร์กช็อปเนี่ยเขาอยู่ที่ข้างหน้าตรงห้องเวิร์กช็อปพอดีแล้วเขาทักแบบคือน่ารักมากอ่ะแล้วเรามีความบังเอิญหลายอย่างด้วยกันเดี๋ยวค่อยๆบอกเขานะไม่อยากจะบอกแต่ว่าเรามีคุณแม่ของเขาจริงๆกับเจียเนี่ยมีความคล้ายหลายอย่างด้วยกันแต่เรามาเจอกันตอนหลัง ก็เขาก็จะกวนๆนิดหน่อยค่ะ
นิดเดียวครับแต่พี่ดูก็แกล้งเยอะเลย
นิดหน่อย
คือคือสามารถจูนความเป็นแม่ลูกแป๊บเดียวได้เลย
ติดเลยค่ะติดเลยอาจจะเป็นเพราะวัยอยู่แล้ว <laughs> ก็เลยได้แล้วก็น่ารักค่ะพอหลังจากที่เราเลิกเอ่อเอ่อเลิกกองแล้วไม่ได้ถ่ายแล้วเขาก็ยังมีคุยนะคะติดต่อซึ่งแบบ
โอ้โห
เวลาบิลกินแบบส่งมาก็มีความรู้สึกว่าเฮ้ยจริงๆเขาไม่ต้องไลน์กับเราแล้วก็ได้แต่เขาก็ยังมีความน่ารัก เอาทุกคนทุกคนไม่ happy เหรอคะ
อ๋อไม่ครับผม
อ๋อกินไม่กินไม่ได้ไลน์ด้วยเหรอคะ
Happy
โอ้โห
ไม่มีไม่มีส่งอะไรให้ผม
มีแต่ส่งเราคนเดียวเออโอเค
แล้วนะ
ไม่มีอ่ะ
พิเศษกับพิเศษ
ฮะ
อ๋ออ๋อมีมีอ๋อมีโอเค
มี
พัดเป็นไงบ้างจากพอปล่อยปล่อยตัวหนังปล่อย teaser มากระแสมันดีมากความรู้สึกของเราเป็นไงบ้างในฐานะผู้กำกับ
คือจริงๆตอนที่ทำหนังเรื่องนี้ก็ผมจะได้คุยกับนักแสดงทุกท่านเลยฮะเกี่ยวกับประสบการณ์ชีวิตของแต่ละคน ไม่ทุก generation เนี่ยครับแล้วก็พยายามจะเอาชิ้นส่วนแต่ละคนนะมาอยู่ในหนังเรื่องนี้เพราะว่าผมก็จริงๆก็อายุยังไม่ได้เยอะมากนะครับผมก็จะอาจจะไม่สามารถจินตนาการเป็นแทนทุกตัวละครได้ขนาดนั้นก็เลยอาศัยชิ้นส่วนเหล่านี้มาประกอบแล้วผมก็แค่มีหน้าที่ทำให้มันธรรมชาติอะ แต่พอมันถูกปล่อยออกไปปุ๊บอะมันก็เป็น feedback ที่เหนือความคาดหมายของผมจริงๆว่าแบบ ผมคิดว่าคนอะไม่ได้ relate กับ สคริปต์ที่ผมเขียนอย่างเดียวหรอกแต่เขา relate กับสคริปต์ที่มาจากชีวิตของแต่ละคนที่แสดงออกมาด้วยอะไรเงี้ยแล้วเหมือนชิ้นส่วนพวกเนี้ยมันแบบ มันมาจากหลายที่หลายทางแต่ว่ามันอยู่ในรูปแบบที่เข้าใจง่ายฮะผมเลยคิดว่ามันน่าจะเลย connect กับคนหลายคนซึ่งทำให้ผมแบบดีใจมากๆ
อ่าแล้วฝากหน่อยนะเอาตัวใครตัวแทนถ้าคนสี่เมษายนนี้จะได้ดูอะไรเยอะแต่เอาเรียกไงอาม่า
อาม่า
อาม่าครับ
สี่เมษาจะได้ดูอะไร
สี่เมษาชวนคนมาดู
อ่าวันที่สี่เมษายนนี้นะคะอีกสองวัน
สอง
อีกสามวัน ก็ อยากให้ทุกๆคนเลยนะคะพาใครมีลูกพาลูกมาใครมีคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายอะไรอยากให้พามาค่ะ จะได้รู้สึกถึงความรู้สึกของ คนที่ใกล้ตัวเราหรือคนที่ห่าง แล้ววันนั้นน่ะ ทุกคนถ้าอยู่ห่างทุกคนที่มาดูเสร็จก็อยากจะวิ่งกลับไปหาคนที่อยู่ไกล ส่วนคนที่อยู่ใกล้ก็อยากจะไปซบใกล้ๆเชิญนะคะทุกท่านค่ะแล้วช่วยไปกระจายบอกข่าวด้วยลูกๆหลานๆที่นั่งตรงนี้นะคะ
อื
ขอบคุณค่ะ
ม
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ